ก็สวัสดีครับวันนี้ <laughs> มีงานที่ต้องทำนะครับ <coughs> จะมาใส่ผ้าตง คือ ที่ดักปลาหรือลี แต่ใช้ ผ้าเขียวหรือผ้าแงงบ้านผมเรียกผ้าแงงทำตง <laughs> ภาษากลางไปหากันตัวเองนะ <laughs> ใส่ผ้าแงงทำตงดักปลาแต่ไม่รู้ว่าจะมีปลาหรือหอยเชอรี่นะครับเข้าไปอยู่นะครับ ต้องมาดูกันนะมาดูวิธีการทำกันครับ ตั้งกล้องถูกทางหรือเปล่าเนี่ยเอาไปครับได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแหละนะครับการต่อสู้ของเราไปครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วนะครับ การที่เราจะ ทำเป็นที่หาอยู่หากินของเรานะครับ การที่เราจะทำเราก็ต้อง สู้กับมันว่า จะเป็นอย่างไงจะเป็นอย่างไรนะครับนะ ไม่มีคนช่วยเลยนะครับ ทำคนเดียว โอ้ยตายแล้วตายแล้วอยู่คนเดียว <laughs> เอามีเข็มด้วยอีกเล่มหนึ่งครับ นึกว่าไม่มีเข็มครับ มันก็มีเข็มอยู่นะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งก็จะเป็นลิ้นของมันครับ ไว้ตรงไหนเนี่ยทีเนี้ย โอ้ย เดี๋ยวก็เทตะปูทิ้งหมดหรอก โอ้ยเอาเข็มปักไว้โอ้มันอยู่นี้ เดี๋ยวลืมนะครับเนี่ยเข็มเนี่ย เอา ผ่านไปครับ ซึ่ง วิถีของมัน ก็จะเป็นเรื่องของการที่เรา จะทำนะครับ ว่าเราจะวางแบบไหนครับ ในการที่จะทำนะ โอ้ขาดตัวเนี่ย ขาดด้วยเอา จะเอาตรงที่ขาดไว้ตรงนี้เลยนะครับถ้างั้น นะครับ ก็จะเอาข้างๆขึ้นมาเหน็บไปตรงนี้ครับ ตรงนี้ขาดก็ ให้มันขาดไปเลยนะครับ ได้แค่ไหนเราก็เอาแค่นั้นแหละครับ การที่เรา วางแผนเอาไว้นะครับ ครับ ซึ่งเราก็จะทำการปัก จะให้มันตึงหรือไม่ตึงมันขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าจะทำอย่างไรนะครับ ก็ต้องมาไล่ดูก่อนว่า ข้างที่สูงข้างที่ต่ำ จะได้ให้เป็นท้องไปเลยหรือไม่นะครับ ความที่มันจะเสมอกันไหมกับสิ่งที่เราจะทำนะครับ นะครับ แล้วเราก็จะ ทำการตอกตะปูนะครับ หลุดไปแล้วหนึ่ง เดี๋ยวก็เก็บรายละเอียดกันเนาะครับเนาะ ขอดูก่อนว่า ปลายเข้าไปถึงไหนครับ อย่างไรบ้างครับ มีไม้ด้วยหรือเปล่าเนี่ย โอเคอยู่นะครับเนี่ย โอเคก็เอาเลยนะครับ การทำการบริหารของเราก็ ขึ้นอยู่กับเราแล้วครับว่าจะวางแผนอย่างไร ในการที่จะทำนะครับ ส่วนตัวนี้ เราก็จะใช้ตัวนี้ครับ แนบเข้าไปเลยครับ นะครับ โอ้อย่าเพิ่งขาดสิ โอ้ย ครับ ตรงที่ขาดตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาปักนะครับ แล้วครับหนึ่ง โอ้ยเดี๋ยวก็พลิกครับ ขอตอกให้หมดก่อนครับ เรียบร้อย ค่อยจะเก็บรายละเอียดกับการตอกนะครับ ซึ่งเราจะเอาให้อยู่ก่อนแล้วก็ดูภาพก่อนว่า จะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ในส่วนของมันนะครับ ตรงหรือยังเนี่ยครับ มานะครับ มีตะปูมาด้วยอยู่ สองดอกสามดอกก่อน โอเคนะครับ เก็บรายละเอียดตรงกลางหน่อยสินะครับ ออกง่ายจังวะ นะครับ เรียบร้อยครับ ขั้นตอนในการเริ่มต้นเรียบร้อยแล้วจะไปปัก ไม้ตรงโน้นครับ ขอ ไปหาไม้มาปักตรงโน้นก่อนครับ แล้วก็ ทำการผูกเพื่อที่จะ ทำเป็นต่งก่อนนะครับ หาไม้ก่อนหาไม้ก่อนครับ ซึ่งไม้นะไม่ยากนะครับ เพราะว่าเรามาตัดไม้ไผ่เอาไว้แล้วนะครับ เราก็จะหาไม้ง่ายๆกันเองครับ ไม่ยุ่งยากเยอะแยะมากมายนะครับ การมัดนะครับอย่างนี้ เจเจนะครับ เรียบร้อยกับขั้นแรกนะครับ ขั้นต่อไปก็คือการที่เราจะลงลิ้นนะครับ ลงลิ้นโดยการที่เราจะพับด้านนี้ที่เหลือนะครับ ไปทำลิ้นของเขานะครับ นั่นไปแล้วครับ ลูกหนึ่ง หอยเชอรี่ครับ เห็นไหมครับ ไปแล้วครับเนี่ยหอยเชอรี่ นะครับ ซึ่ง ทำลิ้นก็คือการที่เรา จะมามัด ตรงนี้นะครับ ให้มันเป็นลิ้น เพื่อที่จะ ตัดการวิ่งกลับ นะครับ ตัดการวิ่งกลับนะครับ นะครับ เราจะเย็บลิ้นอย่างนี้นะครับ แต่ว่า ทำไมอันนี้มันยาวจังล่ะ ครับ ยาวเกินไปแล้วเนี่ย ต้องตัดเลยหรือเปล่าเนี่ย ตัดก็ต้องตัดนะครับ เพราะมันยาวเกินเนาะ มันจะไม่ตรงอยู่บ้าง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับ นี่คือลิ้นแรก เชือกก่อนครับหาเชือกก่อน ต้องมัดอย่างนี้เพราะว่าต้องดูแบบก่อนนะครับว่า มันจะลงตัวตรงไหนครับ ซึ่งความแน่นอน ก็ยังไม่มีโอ้มีไม้มาจากไหนเนี่ย เหนื่อยขอพักเหนื่อยก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วทีครับนึกว่าตัวเองเปิดกล้องเอาไว้ครับ รีได้ครับตัวเองลืมครับ ตอนทำลิ้นแต่ยังไม่เสร็จครับ เอาขั้นตอนสุดท้ายให้ดูเลยกันแล้วกันนะครับลืมครับ นึกว่าตัวเองเปิด เอาไว้ทำไปเฉยเลยนะครับโอ้ยการมัด ทั้งสองข้างนี้ครับขอโทษขออภัยจริงนะครับ อันนี้มีเกินหน่อยนึงก็จะ ทำการเฉือนออกนะครับ ขอโทษขออภัยจริงๆนะจ๊ะนะครับ โอเคนะครับ การที่เราจะดึง เราจะทำนะครับ ซึ่งมันก็คงจะไม่มีปลาใหญ่เราก็เลย ไม่ต้องทำแข็งแรงเยอะแยะมากมายครับ มันจะมีประเภทปลา กระซิวปลา หมอปลาช่อนตัวน้อยๆนะครับอาจจะไม่ใหญ่โตเยอะแยะมากมายนะครับก็นี่นะครับ การทำนะครับ นะครับ พอได้ ดัก ไว้อยู่ไว้กินแค่นั้นก็คงจะเพียงพอครับ แล้วก็ อาจจะเป็นการดักหอยเชอรี่ด้วยนะครับเพราะว่า ถึงเวลาเนี่ยหอยเชอรี่ก็จะไหลลงไปนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จึง ปล่อยให้เขาเดินทางนะครับ วิธีของการที่จะทำแต่ละครั้งแต่ละคราวก็ทำไปครับ การหาอยู่หากินนะครับ เดี๋ยวจะต่อไปก็คงจะถมดินตรงนี้ครับ ให้มัน ปิดขึ้นมานะครับ ไปครับ ครับ เมื่อกี้ก็ลืมอีกแล้วครับ คือการขนดินมาถมนะครับ เพื่อให้น้ำมัน อาจจะได้ไหลเสมอเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีได้ครับแต่ว่า อยากให้ชม การออกแรงครับ ไปครับ อาจจะไปดูไม่ทั่วนะเพราะว่าทำคนเดียวถ่ายคนเดียวก็อย่างนี้นะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ดินมาก็ต้อง เอามาถมนะครับ เอ๊ะตรงนี้สูงจังเว้ย เดินยาก ขอหน่อยสิ เหนื่อยกันไหมครับพี่น้อง <laughs> เหนื่อยกันหรือไม่ ครับ โอเคครับดูก่อนครับว่า น้ำไหลเป็นยังไงบ้าง ค่อยเพิ่มค่อยเติมไปอีกทีนะครับ กับการขุดดินมาใส่ครับ นี่ครับ จากน้ำที่ไหลข้างเดียวนะครับ มันก็ไหลเต็มหน้าครับ โอ้ยเหนื่อยแล้วครับ ขออนุญาตนั่งหอบก่อนนะครับ ไม่ใช่หอบดินครับหอบลม <laughs> นะครับนี่แหละครับการวิถีชีวิตของการต่อสู้ ในการที่จะ ทำที่ดักอะไรบางอย่าง เป็นปลาหรือเปล่ายังไม่แน่ใจ <laughs> นะครับไปครับ เหนื่อยเลยทีเดียวนะครับ ช่องทางนะครับ ทำไปครับ ไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่า ปลายังขึ้นอยู่แต่ก็เราก็ต้องใส่นะครับเพราะว่า อยากที่จะ ไม่อยากให้มัน อันนี้เกินไปนะครับในการดูแล ดินตรงนี้ที่ไม่เอาไปถมเพราะว่าอนาคตข้างหน้าก็คือ ถ้า อยากกั้นน้ำเอาไว้เราก็จะทำคูครับ ทำคูตรงนี้ เพื่อ กั้นน้ำเอาไว้ถ้าข้าวยังไม่ถึงวาระที่จะขาดน้ำนะครับ มันต้องมีอ่านเพื่ออนาคตข้างหน้าด้วยนะครับไม่ใช่ว่าทำยังไงก็ได้นะครับ มันต้องคิดต้องอ่านเผื่ออนาคต ว่า ถ้าปล่อยน้ำไปแค่นี้ น้ำในงานนา จะยังมีอยู่แค่ไหนพอดีกับต้นข้าวหรือไม่นะครับ ในการที่เราจะทำต้องพิจารณากันเยอะแยะมากมายนะครับ นี่ครับ น้ำมันก็ยังพออยู่นะครับ แต่ว่าถ้าอยากให้น้ำมันอยู่ที่เดิม เพราะว่าฝนไม่ตกแล้ว เราก็จะทำคูขึ้นนะครับ ทำคูตรงนี้ขึ้นกั้นน้ำขึ้นมานะครับ เพื่อให้น้ำยังพอกับต้นข้าวอยู่อะไรเงี้ยนะครับ หรือไม่ถ้าจะเอาให้น้ำออกหมดมันก็มีท่ออยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย ท่ออยู่ตรงนี้ครับ วันนี้เราก็จะปิดท่อตัวนี้นะครับ ปิดไว้ก่อน ไม่ให้มันไหลออกข้างนี้ครับ มันไหลออกข้างข้างตรงนี้มันมีท่อเล็กอยู่ท่อหนึ่งครับในการระบายน้ำทั้งหมดจากงานนานี้นะครับ แต่ว่า เราก็ต้อง พิจารณานะครับในการวางแผนแต่ละครั้งแต่ละคราว ไม่ใช่ มาทำสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วก็จากไปนะครับ คิดวางแผนอนาคตอีกด้วยนะครับ ซึ่ง มันต้องมีการวางแผนในการทำนะครับ ไม่ใช่ว่าจะทำสุ่มสี่สุ่มห้าไปแล้วก็เสร็จเรียบร้อยไปไม่ใช่นะครับ บ้านไปบนทำไมเนี่ยเจ้าของบ้านบนทำไมเนี่ย <laughs> ครับพักเหนื่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ดูต่อครับมาแล้วครับปลากระซิวครับ นี่ครับ เห็นหรือเปล่าเอ่ย ซูมให้ดูนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ จะลงไปถึงข้างล่างไหมเดี๋ยวจะมีการเต้นกระดงดิ้งดงดิ้งนานไปแล้วครับนะครับ เห็นไหมครับ <laughs> นะครับเริ่มจะมีปลากระซิวลงซะแล้วนะครับปลากระซิวเราจะได้หมกปลาหรือเปล่าเนี่ยครับ ลงไปเถอะครับมีน้ำให้คุณเล่นเหมือนเดิมแหละแต่อยู่ในกระชังอยู่ในผ้าแหง่ง นะครับเนี่ยปลากระซิวครับ ไปแล้วครับไปแล้ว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 เดี๋ยวจะดูมันจะโดดตรงนี้ตรงนี้ครับนั่นนี่ เห็นหรือเปล่าครับเห็นไหม ครับ ก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่อย่างนี้ครับ ฝูงอีกฝูงมาแล้วครับอีกฝูงมาแล้ว ครับปลากระซิวนะครับปลากระซิว วิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ ถ้าเขายังไม่ลงไปในข้างลึกข้างล่างเขาก็จะกระโดดขึ้นมาได้นะครับนะครับไปแล้วครับนั่นนะครับ เห็นไหม เริ่มมีแล้วเริ่มมีแล้วปลากระซิวปลากระซิวนะครับ นะครับ นี่ครับนี่ โอ้บรรยากาศดีมากเลยอยู่ทุ่งนาเนี่ยนะครับ ดูปลากระซิวลงผ้าแหง่งแม่กระโดดติ้งแดงติ้งแดงนะครับ จะค่อยๆลงมาหรือเปล่านะครับนั่นฝูงหนึ่งครับข้างหน้าครับ ไปแล้ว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 ลงแล้วครับลงแล้วครับลงแล้วครับเห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นกันไหมนะครับนั่นแหละ นะครับไปแล้วนะครับ ลงไปหนึ่งฝูงเล็กๆ <laughs> ไม่แน่นะเนี่ยถึงตอนเย็นอาจจะได้หมกหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยนะครับ ปลากระซิวเริ่มลงนะครับ เดี๋ยวก็อาจจะมีฝูงปลาหมอ ตัวเล็กๆที่ใส่เบ็ดไป จะลงมาด้วยหรือเปล่านะครับคอยดูกันนะครับว่านู่นแหละครับตอนเย็นนะครับมาดูอีกทีครับตอนนี้ประมาณสัก บ่ายโมงนะครับเพิ่งทำเสร็จนะครับ บ่ายโมงนะครับเพราะว่าสัญญาณไฟฟ้าที่นู่นดับนะไปแล้วครับลงแล้วครับลงอีกแล้วครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหนะครับ นั่นน่ะนั่นน่ะตัวใหญ่ด้วยชุดนี้ครับดูดิ ครับชุดนี้ตัวใหญ่ด้วย ปลากระซิว ชุดนี้นะครับ <laughs> มันต้องได้กินสิ <laughs> มันต้องได้กินสินะครับ ธรรมชาตินี้แล้วครับ สุดยอดเลยครับ นั่งดูพักเหนื่อยแล้วก็เห็นฝูงปลาลง ที่เราทำเพิ่งจะเสร็จนะครับโอ้สุดยอด <laughs> ฝีมือในการหาอยู่หากินหรือเปล่าเนี่ยบุญนะมีการโม้ด้วยนะครับเนี่ย วิถีชีวิตบ้านๆก็อย่างนี้แหละครับการหาอยู่หากินดูสิครับนั่งติดริมเลยนะครับเนี่ยไม่ได้อยู่ไกลนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูเดี๋ยวจะเอาออกให้ดูนะครับ <laughs> นั่งอยู่ริมเลยครับ <laughs> นะครับอยู่กับธรรมชาติมันก็อย่างนี้แหละครับผมนะครับ เห็นไหมเนี่ย ครับ เอาลงไปกันเถอะนะครับ นี่ครับวิถีของการหาอยู่หากินแบบบ้านๆมันก็ต้อง จัดไปนะครับว่าจะมากจะน้อยอย่างไรก็ถือว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติในการหาอยู่หากินนะครับ ไปครับ วันนี้คงจะมีอยู่เพียงแค่นี้แล้วมั้งนะครับกับการที่นั่งชม เดี๋ยวจะนั่ง <coughs> รออีกสักนิดถ้ามีฝูงใหญ่เข้ามาแล้วจะให้ดูอีกทีถ้าไม่มีก็ <coughs> คงจะมีแค่นี้แหละครับบ๊ายบายทุกคนท่านครับนะครับอุ้ยไปจริงด้วยไปจริงด้วยมีจริงด้วย ลงไปสิลงไปสิจะได้เห็น โอ้ยไม่ยอมลงนะครับ ปลากระซิวนะครับปลากระซิวเราจะมีการหมกปลากระซิวหรือเปล่านะครับ นะครับ นะครับไปแล้ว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 ครับ โอ้ยไม่ทันครับซูมไม่ทันเอาวางไปครับไปครับ